สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ กลับมาพบกับแม่ปลาวาฬชาวนาพันล้านจากจังหวัดยโสธรเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แม่ปลาวาฬก็จะพามาดูขั้นตอนการคัดแยกสิ่งเจือปนนะคะ ในข้าวว่ากลุ่มของเราเนี่ยมีวิธีการคัดแยกสิ่งเจือปนยังไง ในเมื่อเราไม่ได้มีเครื่องจักรที่ทันสมัยเนาะ เราไม่ได้มีเครื่องยิงเลเซอร์ ที่เอาเม็ด สิ่งเจือปนที่ไม่ใช่เม็ดข้าวออกนะ พอข้าวมาถึงแม่ปลาวาฬที่กรุงเทพนะ ที่เตาปูนแม่ปลาวาฬก็ต้องมามาแยกกระสอบมาเปิดดูนะคะ ว่ากระสอบนี้คือข้าวอะไรนะคะอ่ะอย่างกระสอบนี้ใช่ไหมแม่ปลาวาฬตักขึ้นมาเนี่ยอ่ะเนี่ยตักขึ้นมา ก็จะเป็นข้าวกล้องหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าค่ะ แม่วานก็จะมาเลือกค่ะเนี่ยเทลงไปในกระด้งเลยค่ะเนี่ย เทลงไปในกระด้งนะคะ จะมาจะมาดูว่าอ้าว ในนี้มันมีอะไรบ้างที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ข้าวเนาะ เอ่อที่ไม่ใช่เม็ดข้าวสวยๆนะอย่างเช่นน่ะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นข้าวเปลือกที่มันไม่ถูกกระเทาะนะแม่วานก็ต้องหยิบออกอ่าอันนี้มันเป็น อ่ามันมีมอดตัวเล็กๆเนี่ยก็หยิบออกค่ะ หรือแม้แต่ว่าข้าวที่มันไม่สมบูรณ์นะเป็นหัวแมลงวันแบบนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวแม่แม่ประวานให้ดูอ่ะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะ กลับกล้องได้ไหมเนี่ยอ่ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนี่ยอ่ะ อย่างเงี้ย นี่ค่ะนี่คือเม็ดที่ไม่สมบูรณ์นะคะเราก็ต้องเอาออกไปเนาะ อ่ะเก็บไปแบบนี้แหละค่ะทุกคนเนี่ยเก็บไป อืม เก็บไปมือมือแม่ประวานพ่นแอลกอฮอล์แล้วค่ะ พ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อแล้วนะ นี่จ้ะ แล้วก็จะเก็บไปอย่างเงี้ยค่ะเก็บไปอืม ก็ทำแบบนี้ทำแบบนี้ไป จนกว่าจะมั่นใจว่าโอเคสะอาดเนาะทีนี้แม่ปวานก็จะร่อนนะคะทุกคน เดี๋ยววิธีการร่อนโอ้ มันไม่มีที่ตั้งกล้องเลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวขอตั้งตรงนี้ก่อนนะ <laughs> นี่ค่ะแม่วานก็จะต้องร่อนแบบเนี้ยอืมอืม ร่อน คือ เม็ดที่มันหักนะคะเม็ดที่หักนะ มันก็จะหลุดร่วงลงไปบางส่วนนะอืม เนี่ยเม็ดดำเก็บออกไปค่ะ อะไรที่มันแปลกปลอมเข้ามานะบางทีเราจะเจอก้อน เจอหินหินขัดข้าวนะที่มันแตกออกมาก็จะเป็นแบบ สีคล้ายๆเพชรเลยนะอันนั้นเป็นหินเนาะ อ๋อ ติดไปกับข้าวนี่ไม่ดีเลยนะทุกคนไม่ดีนะเพราะว่าถ้าลูกค้าไปกัดเจอนะโอ้โหนะ อืมเนี่ยเราก็วิธีการทำงานของเราก็แบบบ้านๆนะคะบ้านๆง่ายๆแบบนี้ค่ะอืม คือคนที่ได้ข้าวจากกลุ่มแม่ประวานไปก็มั่นใจได้ว่าเราได้สนับสนุนแล้วก็เกื้อกูลชาวนานะเกื้อกูลชาวนาเนาะ มันต้องไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางไงคะทุกคนอืม กลุ่มเราก็ทำ ทำแบบนี้ทำนาอินทรีย์มาแปดปีเก้าปีแล้วค่ะ เรายังไม่ได้มีเครื่องจักรตัวนี้นะแต่ถ้าในอนาคตนะ ศักยภาพเราถึงนะเราเรามีแน่นอนเรามีแน่นอน <laughs> เออเดี๋ยวตอนนี้ก็เก็บไปได้เสร็จแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วอันนี้ถือว่าโอเคแล้วนะโอเคละอืม โอเคแล้วจ้ะ ก็พร้อมที่จะใส่ถุงนะต่อไปนะขั้นตอนต่อไป อืม เก็บไปค่ะเก็บไป คุณยายที่บ้านเขาก็เก็บมาในระดับหนึ่งแล้วแหละแต่มาถึงกรุงเทพแม่ปลาวาฬต้องมาตรวจความ เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะ เอ่อเพราะมันเคยมีหินนะคะลูกค้าไปกัดแล้วโอ้โหฟัน ฟันเขาแตกเลยนะ <laughs> ดีนะดีที่ลูกค้าคนนั้นเข้าใจดีนะคะว่าเออเขาเขาจะไปทำฟันเหมือนกันแหละฟันปลอมเขาเขาจะต้องไปทำฟันเหมือนกันเขาก็เลยไม่เอาเรื่องเอาราวกับเรานะโอ้ยแรกๆเราก็ตกใจใหญ่เลยตายแล้วขายข้าวไปหนึ่งกิโลจะต้องมาทำฟันให้กับลูกค้าอีกโอ้ซี่หนึ่งมันเท่าไหร่เลยใช่ไหมทุกคนอืม แต่โชคดีนะที่เจอลูกค้าใจดีแล้วเขาเข้าใจเขาเข้าใจเราว่า เออมันก็มีบ้างแหละแต่ว่าก็ต้องให้พิถีพิถันและระมัดระวังนิดนึงตอนนี้แม่ประวานก็เลยว่าข้าวมาจากยโสธรนะแม่ประวานจะไม่รีบแพ็คนะจะมาตรวจอีกครั้งหนึ่งเออเพื่อความมั่นใจเนาะเพื่อความมั่นใจเดี๋ยวถ้า อี พี ต่อไปเราจะมาดูขั้นตอนการแพ็คข้าวนะเราจะมาชั่งข้าวถุงละหนึ่งกิโลค่ะหนึ่งกิโลก็คือ หนึ่งพัน กรัมเนาะ หลังจากขั้นตอนที่เราเก็บกากไปเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาแพ็คตามที่ลูกค้าสั่งบางคนก็สั่งหนึ่งกิโลบางคนก็สองโลสามโลห้าโลสิบโลสิบห้ากิโลยี่สิบห้ากิโลห้าสิบกิโล ก็คือจัดตาม ความต้องการของลูกค้าถ้าใครที่ทาน ทานน้อยๆคือทานไม่เยอะเขาก็ให้เราแพ็คให้ถุงละหนึ่งกิโลค่ะแม่ประวานก็จะแพ็คถึงถุงละหนึ่งกิโลให้เรามีเครื่องซีลสุญญากาศค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน อี พี หน้าว่าเฮ้ยแม่ประวานแพ็คข้าวยังไงวะเออแล้วมันแข็งๆอย่างนี้ มอดไม่เกิด ด้วยใช่มอดไม่เกิดด้วยค่ะเดี๋ยวแม่ประวานจะพามาดูขั้นตอนการแพ็คข้าวซีลข้าวแบบสุญญากาศไม่มีอากาศนะมาติดตามกัน อี พี หน้านะจ๊ะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีจ้า